สวัสดีครับก็ผมนี้จะบอกว่าผมนั้นมีความสุข ไม่เป็นทุกข์จะให้มีสุขได้อย่างไร เพราะผมเด็กบ้านบ้านบ้านครับ โอริโอครับ นมครับ นมจืดครับ นี่ฮะ นะครับ น่ารับทานไหมครับ นมสดโอริโอปั้นของเราครับนมสดโอริโอปั้นของเราครับ ไม่เร็วครับคุณผู้ชม กินเย็นๆชื่นใจได้นะครับ ที่รับดูรับชมจนจบคลิปครับ แล้วมาดูกันว่า คลิปต่อไปเราจะทำเมนูอะไรกัน มีใครทายถูกกันบ้างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปครับ เด็กบ้านบ้านบ้านครับ ขอบคุณครับผม